หนึ่ง สอง สามสี่ห้า เอาที่
มีเล็กน้อยก่อนหก นี่ของเสียบเลยนี่
อืมเจ็ด แปดหนอ
ของเสียบของเสียบ
โอ้
ป่ามนดง นะ
โอ้เดี๋ยว
อ๋อมันจะนอนยังไงเลย นี่เดี๋ยวรู้แม่นมันนี่
แม่นแม่นเบิด
แต่นอขาวๆใหญ่ๆเลย
โอ้
มีแต่แบบใหญ่ๆอวบๆ แต่ว่าคือหกเลย
สิไข่กูอ่อน อยู่สวนลุงอยู่บ่ แค่เราสิจับนอนได้ก่อน
อ๋อสองนอนตัว
สามนอน
สามนอนมาจุ่มเดียว มันอยู่เป็นจุ้มเป็นจุ้ม นี่ดิอีกนอนหนึ่ง
เคลียร์เคลียร์เสร็จเดี๋ยวซับไปให้ นี่นี่มาถ่ายซิดูซิให้คนดูซิความน่าอร่อย
รับประกันความแซ่บ
อันนี้ไม่ฟังนี่เลยอืม ว่า
แบบขาว เห็นบ่ล่ะ นี่นอนหนึ่ง
เออเดี๋ยว
สงสัยคนบ่มาหาเนาะ
น่าจะเป็นเจอละ
ละ เอาให้ส้มแบบเตรียมเข้าตาเลย แบบใกล้ชิด แบบได้อรรถรส ของท่านผู้ชม เกือบมันเสียมฟงเข้าตา
ตัวเดียวจังนอนนับดู
เข้ากอเดียวเลยพี่น้องไง จักนอนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนอพอดี
ป้าสิบเอ็ดพี่
ใช่ล่ะ
น้อง
โอ้ยมีนอสิบเอ็ดอีก มันเกิดน้ำบ่อย่างนี้ ทุกคนเท่าไรก็บ่เบิด มันมีอีกบ่เบิดคักบ่
เดี๋ยวเอากินเด้อ
อึ ได้สิบเอ็ดนอเลยพี่น้องกอนี่
ที่สองนอ
อืมอีกอยู่
แต่ว่าเอาน่าจะเอาก็ได้หรอกมั้ง โอ้ มันอยากเกิดแต่ว่าอันนี้ชอบ
บรรยากาศป่าหน่อไม้พี่น้อง หมุนเป็นหมุน หาข้าวเดียวครับ สองกอ ที่ได้ได้คักๆ กออื่นบ่มีหยัง เขาสิลงไปนี่บ่
บ่เลยอ่ะคุณเลยห้ากบไปทาง นี่อันนั้นไม่แม่เทียบเลย คือแม่
บรรยากาศแบบ
โอ้ยตัวนี้มัน
หลังฝนตก เปียกๆมุนๆ
บ่ มีไหม
นี่เด้แต่แหนงมัน
บ่ออก
คนก็จะบ่ค่อยหาปานใดเนาะ
อ่ะ
มันเข้ามายากนี่แหล้ว
บ่ บ่บ่รู้จักทางเขา อืม
โอ้ยไผก็สิเห็นไว้พุ่น โอ้ยยุ่งกับพ่ยุ่งว่ะ ต้องใส่รหัสลับมันบอกเข้ามา โอ้ พ่อนอขาวอีกแล้ว
พุดคุณ
อ้าวพุ่นพี่น้องสุบลบเสียบเล็บ ไปไป มุนไป หลายน้อยด้วยนั่น
โอ้ข้าวจอน้ำมันซะเนาะ พี่จอนี้ให้ นอเดือดขาว ไปพี่น้องเอาเมื่อบ่ได้ดอกเด้อ
พุ่นดิ โอ้แถวนี้ออกหลายไป
โอ้ยแต่แต่หยอดมันตอน เอ้าพุ่น อุ้ยเธอเฮ็ดหยังยังลงไปเบิ่งดูนี่
โอ้ ไอ้ก็ทหารผ่านไป หาหน่อไม้ก็ได้ ใส่เห็ดหยัง
พุ่นยังลงไปดู
ใช่ละ เห็ดอะไรเห็ดอะไร เห็ด
ผ่าลงไปมันเธอไม่มี โอ้ เธอมี
จะเห็ดหยัง
โอ้เธออย่าข้ามคุณเจียวเอาก่อนขึ้นก่อน ยังลงไป มามันแย่งส่งเห็นไหม
ใช่
นี่นอนนี่แบบเป็นตาไคร้
โอ้ ดังงองามเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ โคตรหน่อไม้เลย
อ๋อไงเลย
ยังบ่ถึง ปืน
อืม ซ้ำเขียน กำลังสิเมื่อพี่น้องว่าสิเอาว่าสิบ่เอาก็สิได้ การเจ้าของเขาเจ้ามาเอา จักหน่อยนี่ ฝนออก
เดี๋ยว
ท่านออกย้ายมาเป็นพี่น้อง หนึ่งสองสามยังมียังมีอยู่นี่อีกด้วยพี่ นี่อีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ จับลวง
ว่าสิบ่เอามันได้เห็นด่ะ ก็เลยต้องเอา
ที่ตนมัน
ย่านบ่มีหมู่ โอ้
ไปดิ
งามเลยพี่น้อง ถ้านองงามๆเลย บ่มีลำมันเนาะลำมันบ่หลายไหมมันก็ออกดี
นี่แหละพวกนี้แหละมันจังมักออก
แต่ว่าพวกลำหลายๆนี่มันบ่ค่อยออก
ไม่ได้จะไป
เอ้า ยังมีอีกบ่
เดี๋ยว
ที่แรกแนมเห็นหนอเดียวเลย
โอ้
พี่
ได้ ได้จะไป
ยังมีอีกด้วยพี่ยังหลีอีกด้วยพี่
เอาดอก ไปละ
พี่เลย
มันจับเนี่ยยังบ่เห็น
เอาซับเอา
สามนอถึงต้น
มันมีอยู่ใต้อีก มันตะปลายมันอยู่ใต้
อะไรเด้
นี่ไงอยู่ตัวละ
หืม
อืม กอเดียว
เพื่อนมาแบกค่ะ ชันอยู่บ่
หาบเซ่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เต็มถุงผ้า มานี่ก็สิได้เวลากลับ ไปหากินข้าวแล้ว อากาศหน้าฟ้าไม่ที่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีก โอ้ทางออกอะ เหยียบอย่างได้พี่น้องทางออก ไปน้ำน้ำน้ำ ไป ฝนตกเนี่ย
ก็ความขึ้นละ ขึ้นได้อยู่บ่
ได้
มันความมึงได้บ่
ฝนตกแห้งเมื่อคืนน้ำไหลครับ นี่ได้ขึ้นนี้เลย
เดี๋ยวเอานอนอีกก่อน
เบิ่งถุงผ้าที่ครับ ใกล้หีแตกแล้ว